และสำหรับใครที่ชอบเรื่องของคอนเสิร์ตเรื่องของดนตรีนะคะ ก็ห้ามพลาดกับงานนี้ Wet and Wild Festival สองพันยี่สิบสาม เป็นเทศกาลดนตรีกลางสวนน้ำที่พัทยา จะมันขนาดไหนไปดูค่ะ
คอนเสิร์ตแห่งปีที่ทุกคนรอคอยกับ Wet and Wild Festival สองพันยี่สิบสาม กลับมาจัดงานอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง ระเบิดความมันไปกับเหล่ากองทัพศิลปินและดีเจระดับแนวหน้าของเมืองไทย ด้วยการดูคอนเสิร์ตไปและเล่นน้ำไปด้วยพร้อมๆกัน ในปีนี้ Wet and Wild กลับมาในธีม The Animal Planet แรดไปให้สุดแล้วมาปลุกสัญชาตญาณสัตว์ป่าในตัวคุณ ฉลองครบรอบ ห้า ปี แรดป่าแตกค่ะ
ปีนี้จัดเป็นปีที่ ห้า แล้วครับ ครบรอบในการจัดคอนเสิร์ต ใน ห้า ปีของเรา ซึ่งการทำคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับก็เรารวบรวมศิลปินนะครับมาทั้งหมด สามสิบ ชีวิตนะครับ แบ่งออกเป็น สอง เวที Surf Arena แล้วก็เวทีใหญ่ที่จัดกลางสวนน้ำครับ โดยเราแบ่งเป็นวงดนตรีแบบ อี ดี เอ็ม Hip Hop แล้วก็วงดนตรีสดนะครับอยู่กลางสวนน้ำประกอบด้วยโปเตโต้จ้านงผณี ยูบอทีเจ เดอะทอยนนทนนท์นะครับแล้วก็ศิลปินอีกมากมายนะครับ และในครั้งนี้เราเชื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้เมืองพัทยาและก็ประเทศไทยของเรานะครับ มีการอัตราการท่องเที่ยว มีการส่งเสริมการดื่ม การกิน การพักอาศัยมากขึ้นครับผม
ถือว่าสนุกสุดๆสำหรับสายปาร์ตี้เลยค่ะ กับดนตรีกลางสวนน้ำในหลากหลายสไตล์ทั้งฮิปฮอป ป๊อป แดนซ์ พร้อมเครื่องเล่นสุดมันทันสมัยสไตล์สวนน้ำที่พัทยาตลอดเที่ยงวันยันเที่ยงคืน บนพื้นที่ สองร้อย ไร่ที่ตั้งอยู่กลางเมืองพัทยาของ Columbia Pictures Aquaverse สวนน้ำและสวนสนุกธีมภาพยนตร์จาก Columbia Pictures ซึ่งถูกเนรมิตให้เป็นพื้นที่แห่งความสนุกเทศกาลดนตรีที่มาพร้อมกับปรากฏการณ์ความมันแห่งปีค่ะ